สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Ploy Gamer Channel นะคะ วันนี้พลอยจะมาสอนวิธีสร้างอินโทรแบบง่ายๆนะคะ ก็โอเค พลอยก็จะมาสอนแบบง่ายๆนะคะ ขั้นแรกให้เพื่อนๆเข้าที่ YouTube นะคะ แล้วก็นะคะเราก็พิมพ์คำว่าแจก background นั่นเองค่ะ แล้วก็นี่เข้าอันนี้ เข้าอันไหนก็ได้นะ คืออย่างเช่น เราต้องการที่สามแล้วก็กดดาวน์โหลดที่สามเลยนะ แต่ว่าพลอยจะไม่ใช้นะคะ คือพลอยดาวน์โหลดมาแล้วแหละนะ ก็ที่พลอยดาวน์โหลดมานะคะ ก็จะเป็น เอาเอาอันนี้แล้วกันเนาะ นี่เอาประมาณนี้นะ โอเคก็ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะ หรือว่าจะใช้เป็นอินโทรแบบที่พลอยใช้อยู่แล้วก็ได้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะ ไปหาดาวน์โหลดกันได้เลยนะคะ โอเค แต่วันนี้พลอยจะมาสอนเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ โอเคค่ะ ขั้นแรกนะคะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดใส่แกลเลอรี่เรียบร้อยแล้ว ให้เราเข้าที่แอปนี้นะคะ ถ้าอยากดาวน์โหลดนะคะ ก็ไปดาวน์โหลดที่ Play Store ได้เลยนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเข้าที่นี่ แล้วก็เข้าที่แอปพลิเคชันนี้ กดตกลง มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่แล้วแต่เราจะทำตกแต่งยังไงนะ พลอยก็ขอเข้าที่อันนี้นะคะ แล้วก็เขียนว่าชื่อ channel พลอยเลยนะ
น้อยใจหรือเสียใจ ทำไมไม่คุยกัน คุณพาลูกหนีมาแบบเนี้ย ผมเป็นห่วงมัจฉากับลูกนะถูกไหม
เราจะเลือกรูปแบบได้เลยนะคะ อ่ะสมมติว่าแบบนี้นะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือเราจะเพิ่มขนาดให้มันยาวสักนิดนึงก็ได้นะ อย่างนี้ ดูนะคะ อย่างนี้ก็ได้เนาะโอเค หรือว่าเพื่อนๆนะคะจะมี ลูกเล่นแบบใหม่จะเป็นแบบอันนี้ก็ได้นะคะอันนี้สอนไปในตัวเฉยแต่ว่า ใส่ไว้ในคลิปมันก็ไม่ได้โอเคเลยนะนะ แต่พอนิยมไม่ให้ใส่อะไรเลยจะดีกว่าเนาะ มันจะสวยกว่านะคะคือ นี่จะเป็นผลออกมานะคะ โอ้ย จะเป็นแบบนี้เลยก็ได้นะคะแต่ว่าอันนี้พอก็ทำมาเรียบร้อยแล้วแหละความจริงจะใส่เป็นผ้าม่านสีแดงแบบนั้นหรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้เนาะ โอเคค่ะก็เดี๋ยวจะมาให้ดูตอนที่เสร็จนะคะนี้เราสร้างในช anel ของพี่นะคะมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย นี่ก็ไปติดตามเขาได้เช่นกันค่ะ นี่นะคะอันนี้คืออินโทรเอ้ยเข้าผิด What นี่นี่นี่อันนี้คืออันที่เราสร้างให้พี่แล้วนะคะ หรือเรียกว่าคุณหนุนคุณหนุนนะคะที่แคสเกมกับเรานั่นเอง อ่าโอเค วันนี้นะคะพอก็มาสอนสร้างอินโทรแค่นี้แหละนะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะบ๊ายบาย